สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ อ่าวันนี้นะครับผมก็ จะมานำเสนอ อ่า เกม Moba ที่ผมก็เพิ่งจะเข้ามาเล่นนะ เกมนี้มีชื่อว่า Honor of King นะครับ สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกม Moba ที่ไม่มีเล่นในไทยนะไม่มีเซิร์ฟไทย แต่ว่า Honor of King เนี่ยมันก็คือเป็นบริษัทเดียวกันกับ อาร์ โอ วี นี่แหละครับอ่าแล้วก็บางตัวละครก็มาจาก อาร์ โอ วี ด้วย แต่เกมตัวนี้ก็คือ อาร์ โอ วี ของจีนนี่แหละครับ <laughs> ที่เขาอ่าเปิดเซิร์ฟไว้ในจีนนะฮะฉะนั้นตัวละครบางตัวเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับ อาร์ โอ วี ในประเทศไทยแต่มีตัวละคร ที่ อะไรนะ อาร์ โอ วี ในประเทศไทยเนี่ยก็มีเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ Honor of King เป็นอ่า เกมนะครับ ที่สนุกนะครับสนุกยิ่งกว่า อาร์ โอ วี ซะอีกหลากหลาย แต่ขอโทษนะครับ อ่าเป็นเกมที่เปิดเซิร์ฟให้เล่นเฉพาะในในประเทศจีนนะฮะ แล้วก็เซิร์ฟนี้ผมคิดว่าเป็นเซิร์ฟที่ คนต่างชาติก็เข้าไปล็อกอินผ่าน Facebook หรือ Google อ่าแล้วก็เข้าไปเล่นได้นะครับ อ่าก็พี่น้องเดี๋ยว เรามาดูระบบเกมกันนะครับก็ไม่ต่างจาก อาร์ โอ วี มากนะครับ อาจจะให้ดู ดูนะครับ ฮีโร่อ่าอันดับแรกคือฮีโร่จะไม่เหมือนกันนะอาจจะมีตัวที่มาจาก อาร์ วี ด้วยนะครับ ให้ดูนะครับ อ่านี่ฮีโร่ต่างๆนะครับแหมจะไม่เหมือนกันนะ จะไม่เหมือนกันแต่จะมีฮีโร่ที่คล้ายๆคล้ายๆกับอ่าฮีโร่ใน อาร์ วี มีคล้ายๆกัน แต่อาจจะใช้ชื่อไม่เหมือนกันเช่นไอ้วูคงเนี่ยแน่นอน มันก็เป็นแค่รูปลักษณ์ภายนอกแต่จริงๆแล้วก็คือวูคง อาร์ วี นี่แหละ เห็นไหมครับไม่เอา จะไม่เหมือนกันทำแอนิเมชันก็ไม่เหมือนกันแต่มันคือวูคงใน อาร์ วี นี่แหละครับ เห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมไปดูมีตัวละครจาก อาร์ วี ด้วยเดี๋ยวให้ผมผมจะให้ดูนะอยู่ตรงไหนได้เป็นมีตัวละครจาก อาร์ วี นะครับ นี่ไงอ่าดอลลาร์เนี่ยแน่นอนนะครับมาจาก อาร์ วี แน่นอนครับ
<laughs> Ah?
อ่า
My mermaid songs bestow many blessings.
ตัวนี้ก็ เพิ่งจะ
I'm sure there's one that can help you.
เพิ่งจะเข้า
<laughs>
อาร์ วี นะครับอ่าจริงๆน่าจะมาจาก
Oh.
Honor of King นี่แหละ เขาเอามาเขาเอาเข้ามา อ่าแล้วก็ตัวนี้ครับ อีรินนะตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ
Greetings. My name is Erin.
ก็อยู่ในอาร์ วี บ้านเราด้วยนะครับแม่ เห็นไหม อ่าเดี๋ยวจะมีอีกมีอีกนะครับรู้สึกว่ามีบางตัวเนาะ อย่างเรียวมะเนี่ยตัวนี้แน่นอนแหละครับเรียวมะ แต่ว่าของเราจะจะเป็น skill เนาะ skill ของเรียวมะเนี่ยนะครับ นี่ อ่ะไปดูอีกนะครับมีอีกนะครับมีอีกที่ ที่เป็นตัวละครเดียวกันได้เลยนะครับ อย่างเช่นอ่า อ่าหมิงเนี่ยในหมิงหมิงหมิง
The heart wanders,
ตัวนี้ก็เหมือนอา วี บ้านเราเลย เอามาทั้งดุ้นเลยฮะ
inspired by life.
อ่าตัวหมิงเป็นตัว support เนาะ อ่าไบรอน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะไบรอนไบรอนอันนี้เป็นเพิ่งจะเข้าใหม่ โอ้โห เหมือนกันเลยเป๊ะเลย แสดงว่าเป็นบริษัทเดียวกันนะฮะ อ่านี่ ตัวนี้นะครับ อัลเลียอเลสอัลเลียนอะไรสักอย่างอืมผมก็ พูดไม่ชัดนะฮะ
What do you need? I can do anything.
อ่าตัวนี้รู้สึกว่ามีบัตเตอร์ฟลายด้วยนะพี่น้องดูนะ ชาร์ลอตโอ้โหชาร์ลอตก็มา อัตตาก็มาบัตเตอร์ฟลายก็มา <laughs> มันมันมันเป็น คนละเซิร์ฟกันแล้วก็เล่นคนละโซนกันก็คือเล่น อ่าที่นี่เกมนี้นะครับก็จะเป็นนิยมแถวประเทศจีนก็คือ อาร์ วี จีนนี่แหละครับ อ่าส่วนของเราก็เป็น International เนาะ อาจจะมีหลายเซิร์ฟนะครับ อาจจะเป็น Arena of Valor นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งฮะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ชาร์ลอตชาร์ลอต บ้านเราก็มีนะแต่ผมยังยังไม่ทำตัวนี้นะครับ อาร์ วี มาเล่นให้ดูนะฮะ อันนี้จะให้ดูนะครับว่า อ่าผมก็ได้ลองเริ่มเล่นแล้วก็โอ้ยสนุกกว่า อาร์ วี เยอะเลยฮะ โอเคนะครับ อาจจะมาลองเล่นดูนะครับแม่พี่น้องลองเล่นดูนะ ทีนี้โหมดต่างๆนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีอวตารให้ด้วยนะครับฮีโร่เนี่ยจะมีอวตารไอ้ตัวเนี้ย Flowborn Tank Flowborn Mage นะครับ Flowborn Carry อ่าเห็นไหม ตัวนี้คือสามารถเขาเรียกว่า อัปเกรดได้นะครับ อัปเกรดเป็นอวตารเราทำ เราออกแบบเองได้นะครับตัวนี้เป็นตัวเดียวกันเนี่ย อวตาร สามารถดัดแปลงอะไรได้นะฮะ อ่า นี่จะเป็นอวตาร ซึ่งมันแตกต่างจาก อาร์ วี ซึ่งเราไม่มีสิทธิ์ทำอวตารนะ <laughs> อ่าครับ มันให้ตัวละครเรามา แล้วก็ ทำให้เรียบร้อยเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่น กันนะครับผมขอเล่นแบบในโหมดคลาสสิกหน่อยนะ นะครับนี่ก็คล้ายๆ อาร์ วี นะครับแต่มันมีสาม วี สาม นะครับ อ่ามีหลายโหมดนะครับคลาสสิก อันนี้จะเป็นอวตารนะก็คือออกแบบเอง โอเคนะครับเราเล่นแบบธรรมดานะครับ ผมจะเลือกนะฮะ แล้วก็เริ่มเล่นกันเลยนะฮะ หาห้องหน่อยฮะ Honor of King เนี่ยรู้สึกว่ามันไหลลื่นยิ่งกว่า อาร์ วี นะ ไม่ค่อยมีบั๊กนะฮะ อ่าเพราะว่าเป็นเกมที่เอาไว้เล่นกับคนหมู่มากก็คือประเทศจีนนี่แหละฮะ อันนั้นจะมีข้อผิดพลาดไม่ได้นะ อ่า สำหรับเซิร์ฟเราก็ห่วยฮะ เซิร์ฟเรา อาร์ วี เราก็ห่วยก็คือ อาร์ วี จีนนี่แหละครับ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้หาห้องได้จะเล่นให้ดูสักตัวหนึ่งนะฮะ อ่าสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Honor of King นะฮะหรือ อาร์ วี จีน แล้วผมว่าดีขึ้นเยอะเลย โอเคครับเราหาห้องได้ละ เดี๋ยวเราจะมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเค ผมเลือกเลยนะ เอาตัวนี้อ่า Fry next นะครับนี่ โอ้ไอฮีโร่ตัวนี้ไม่มีนี่ไม่มีใน แอ ลวี
Born of the earth,
นะไม่มีนะ
rooted among the trees.
แล้วก็ผมเช็คดูแล้ว
From flames, I emerge to light up the world.
มันไม่เหมือน อะไร กับ อ่า นะครับมันไม่เหมือนกับ อาร์ วี อ่าประเทศไทยเขาก็สวมอะไรนะสวมสวม เขาเรียกว่าสวมตัวละครเนาะ โอเคแล้วผม confirm ก่อนนะครับนี่ อ่า เพิ่งจะมาเล่นนะฮะยังไม่มี skin เลยคงต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งนะ โอเคนะครับ อ่าสำหรับ อาจจะดูให้ดู ก็ไม่ต่างจาก อาร์ วี นะครับเออ item rune skill เหมือนกันเลยเดะเลยฮะ เห็นไหม เหมือนกันผมใช้แฟลตตัว flicker เนาะ โอเคเข้าเกมละ เราจะมาลองลองเล่นดูนะ จะดูว่าน่าเล่นไหมสนุกไหมโอ้โห ผมก็ปรับ frame rate ให้มัน กลางๆเนาะจะได้เล่นไหลลื่นแล้วก็ดูไปด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่ามีคนหลายชาตินะผมเป็นชาติไทยชาติเดียว มีมาเลเซียมีอินโดใช่หรือเปล่าไม่รู้ฮ่องกงก็มี เออโอ้ยกัมพูชามาไง <laughs> ไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้นะ แต่ดูดูก่อนนะครับ ก็เล่นสไตล์ อาร์ วี แต่ว่าแน่นอนว่า map ก็จะไม่เหมือนกันแน่นอน สนุกกว่าผมว่าผมมองว่าสนุกกว่า โอเคโอ้ไม่ต่างจาก
Welcome to Honor of Kings.
อาร์วี เลย นะครับเนี่ย
Enemy minions will arrive in tap here to learn or upgrade skills.
ต่าง ภาษาที่ใช้ก็คือ อ่าภาษา ภาษาอังกฤษนี่แหละฮะเป็น international โอ้ไม่มีใคร ไปเลยอะ ไปอยู่ตรงนู้นหมด
It is I who will bring order to Rainbow Bay.
ไปอีกเลนหนึ่งดีกว่าครับ ตรงนู้นมีคน จองละเลนนู้น
Here we stand,
เอาละครับ
head held high.
เล่นไปด้วยนะ อ่า Fry Snake ฮะโอ้โหเอ้ยเอ้ยนี่มามา สองคนดีกว่าคนเดียวเออนั่นแหละ เอาละครับนี่ เอาละเอาละ เอ้ยไม่ตายไม่ตายเราไม่ยังไม่เน้นคิวตอนนี้นะฮะ ไม่เป็นไร ฟาร์มก่อนก็ได้
On the ladder of chaos, while others fall off,
โอเคนะครับ
I climb higher.
อาจจะคล้ายๆ Mobile Legends เนาะแต่อันนี้มันดีกว่านะฮะ ก็คือสามารถเล่นเป็นแบบ ไฟล์ระดับโลกมีคนหลายชาติเข้ามาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ครับดูเห็นไหมครับแมปมันก็ไม่เหมือนกันนะ
Even the most noble of people can be turned into ash.
โอเคเรา ฟาร์มดีกว่าครับ ฟาร์มไปด้วยนะฮะอย่าอยู่เฉยๆฮะ อ่าอย่าอยู่เฉยๆเก็บตังค์เก็บตังค์นะอ่าเราได้รองเท้า รองเท้าแล้วครับเนี่ยวิ่งไวกว่าเดิม ปั๊บพับนี่โอเคมาช่วยกันช่วยกัน ล้มมันให้ได้ล้มมันให้ได้เออ เอาละเปี้ยงนี่เอาละครับนี่ ไปโอ้จะหนีไปไหน ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีอ้าวไม่ต้องหนีโอ้โห ชิบหาย โอ้โหกูเฮ้ยมาช่วยกูหน่อยเออกูโดนอยู่คนเดียวอะ เฮ้ย อีอ้าว โอ้ย เกือบตายนะครับแต่ก็ยังได้คิวนะเป็น step แรกนะครับ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ก็โอเคนะครับแม่เป็นเพราะว่าเกม Honor of King เนี่ย
Let's blow this place up. Any objections?
มันเสถียรนะเสถียรกว่าอาร์ วี เยอะเลย
Well, you.
ไป โอเคนะครับฟาร์มไปด้วยอ่ะอยู่เฉยๆให้ดูดู map ด้วยนะครับเพื่อนๆ ว่าเป็นยังไงเนาะ อ่า โอ้นี่ดีมากครับแม่ระบบการเล่น เขาออกแบบมันดีมากนะครับ โอ้ยลืมลืมลืม ไม่ได้กด
An enemy has been slain.
อันติเลยนะครับ โอ้ยเสียดายจัง
An ally has been slain. An ally has been slain.
โอเคเอาชิบหาย พวกมึงเป็นไรวะเนี่ย แพ้กันรัวๆเลยเหรอ
Even the most noble of
สองคนก็ยังเอาไม่อยู่เลย
An enemy has been slain.
people can be turned into ash.
ต้องให้ ต้องให้ผมช่วยใช่ไหมเนี่ย นี่ไป อ่าไป เอ้ย <coughs> โอเคแฟดก่อน นี่สแน็คครับสแน็ค ไฟสแน็คนะฮะ ไอ้งูไฟฮะ <laughs> อันนี้แน่นอนไม่เหมือนกับแวนนะครับเนี่ยนี่นี่โอเคได้อันติละ โอเค
More! I need more!
โอ้โห damage ใช้ได้เลยครับ โอ้ย นี่เรียบร้อยนะครับโอ้โหไปบวกกันทางนู้นเลยไม่สนใจทางนี้เลย ไม่เป็นไรครับ
The more a flame is sealed away,
เกมนี้ จุดอ่อนมันอยู่ที่ป้อมนะฮะ
fiercer.
โอ้
Ballistae have spawned.
โอ้ย Dragon Slayer มาละ ไป ทำอะไรอยู่เนี่ย
Even the most noble of people can be turned into ash.
เออเอาละครับมังกรมังกร เอามังกร เอ้ย เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยดิ
Everyone, attack the Overlord.
มาช่วยกูหน่อย
More! I need
มังกรใกล้จะได้แล้วโอ้โห อย่าให้ใครมาแย่งเด็ดขาด เอ้ย เอาละครับ Dark Slayer ไม่ใช่ Dragon เออลืมลืมเอาละครับนี่ได้แล้วครับมังกร เกมนี้ก็เหมือนเดิมครับเก็บตังค์เยอะๆจะได้เปรียบในการต่อสู้นะฮะ ทำให้เราซื้อของได้ ง่ายขึ้นนะฮะ อ่าแล้วก็อัปเกรด อัปเกรดทักษะของตัวเองเนาะ เอาละครับเดี๋ยวไปช่วยหน่อยช่วยหน่อยนี่ปั๊บปั๊บนี่มึงเจอกูไม่เห่ เอาละครับแม่โอ้สนุกดีสนุกสนุก หลากหลายดี โอเค อะไรเนี่ย อ๋อ ย้ายย้ายย้ายมานา
The more a flame is sealed away, the fiercer it burns.
วีเตะเลยฮะ อีอ่ะ มาแล้วครับแม่ Dark Slayer เรา อันนี้มันแฟนตาซีกว่าฮะ เอาเยี่ยงโอ้โหเดี๋ยว อย่าอยู่อย่าอยู่ อยู่ตกเป็นเป้าหมายไม่ดีครับ
More! I need more!
เว้ย วาย โดนแล้วโดนแล้วสองลุมหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหว่าแล้ว
You have been slain.
ต้องบอกเพื่อนๆหน่อยฮะต้องต้องไป
Everyone, attack the tyrant!
Dragon Slayer เนาะ เอาเยอะๆครับ เนี่ย โอ้ฮีโร่เขาก็ดีกว่าของเราแน่นอนครับ skill เขาหลาก หลาย
Even the most noble of people can be turned into ash.
ผมก็ เริ่มชักเซ็งๆ อาร์ วีแล้วนะฮะ <laughs> จริงๆฮะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยแฟนตาซีเท่าไหร่ มันจะไปทางแบบ อ่า international นะฮะกลางๆนี่โอ้โห
Your turret has been destroyed.
ไม่เป็นไรครับ อ่ะ โอ้ยป้อมเราโดนตีแตกแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมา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  เอาสิเอาสิสองลมหนึ่งนะฮะนี่ มึงตายมึงตายชิบหายตัวที่สองนะฮะ ไม่มีคนช่วยยากเลยนะ อ่ะไปซะละพี่
Those who have nothing also have nothing to fear.
Your turret has been destroyed.
<coughs> เอาละครับ
An enemy has been slain.
เห็นไหม skill มันมันดีอ่ะ เออโกงด้วย ดีกว่าวีเยอะเลยฮะ
Killing spree.
ไปนะครับ
An ally has been slain.
เอาป้อมให้อยู่นะ เอาละครับ มันตีป้อมเราแตก
Enemy double kill.
เราก็ตีป้อมมันแตกนะ นี่โอเค
Your team has destroyed a turret.
เอาละครับ ไปร่วมสนุกกับเพื่อนๆบ้าง โอ้โห damage พุ่งเลยอะ ของเรานี่เซิร์ฟเรานี่ แอล วี เรานี่ damage น้อยน้อย เออไม่ค่อยคุ้มเลยอะ เอาละครับ นี่โอเค โอ้โห เอาเข้าไป
The more a flame is sealed away,
ไปจะตีกันไหม
the fiercer it
จะไปตีกันไหมพี่ ว้าย ไปเถอะ แม่งเอ้ย มันจะมาตีกูละมาช่วยกันหน่อย นี่ ไฟสเน็ก เอาแล้วครับเอ้ย เออ เอาละ นี่ เอาแล้วครับ ไม่กลัว ไม่กลัว นี
Slain an enemy.
่ คิวได้แล้ว เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับอ้ว เอาละครับ เฮ้ย นี่ช่วยกันนะ นี่ โอ้โห โอ้เยี่ยมเลยอะ ตัวนี้ไม่ธรรมดา เอ้ย นี่ เอา เฮ้ย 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 ตายแน่ ตายแน่ เออ
We're ahead in gold.
คิวไปสามตัวแล้วนะครับ
Play it safe.
โอ้แย่เลยอะ ไม่เป็นไรครับ เนี่ยหา เนี่ยรู้เกมนะ รู้เกม หาตังค์ใหญ่เลย หาตังค์ใหญ่ <laughs> โอเคนะครับ Dark Slayer มาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มสักหน่อยนะ เตือนเพื่อนๆเนาะ ไป
Everyone, attack the Overlord.
โอ้ทางนู้น เออ นั่นแหละ
From the ashes,
ไป เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย
new life will rise.
วิดา Dark Slayer
The ashes bring life.
อะไรนะ
An enemy has been slain.
มันจะอัปเกรด ขึ้นนะ Dark Slayer จะตียากขึ้นนะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนๆหน่อยนะครับ นี่ เอาเอาเข้าไป
Fears.
โอ้
Even the most noble people.
โหขนด้วยกันมาเลย นี่ เอาสิ
Enemy.
เฮ้ย โอ้โห แย่เลย แย่เลย
Fabulous. Ultimate not ready yet.
ป้อมแย่ <laughs> เก็บ โอ้ ป้อมนี่ยังไม่แตกเลยอ่ะ
Once,
นี่มาทำมาทำอะไรอยู่เนี่ย
I was a phantom creature, crawling through the ashes.
ไปก็ไป หัวใจสำคัญของเกมนี้คือป้อมนะครับ
Your team has destroyed a turret. The Overlord and Tyrant have been enhanced.
ป้อมครับป้อม
Cannons moving out.
มึงจะไม่เอาหน่อยเหรอ
An Enemy has been slain.
เอาหน่อยนะเอาหน่อย ได้ตังค์เยอะนะ ผมไม่เกรงใจนะฮะ ฟาร์มดีกว่า นี่ โอ้โห buff ได้ง่ายนะครับเนี่ย buff ตัวเองได้ง่าย โอ้โห มึงช่วยต้านหน่อยต้านหน่อย จะได้แล้ว จะได้ Dark จะได้ Dragon Slayer แล้ว
An ally has been slain.
โอเคนะ ครับ บึ้ม อ่ะ แฟดออกก่อนดีกว่า แฟดออก แฟดออก ไปเยี่ยง เอาเอาแล้วครับ โอ้โห
Has been slain.
แม่งทีเดียวตายเลย โอ้ damage เหลือล้นเหลือร้ายฮะ ทางเราสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดนะฮะ
Has been slain. Double kill.
โอ้โห โอ้โห แม่ ดีมาก
Enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
ใช้ได้นะฮะ เกมนี้ เอ้า เฮ้ย ต้องเตือนเพื่อนๆแล้ววะ มันกำลังตีท้ายครัวเราอยู่ครับ เออ ไปไปไป โอ้โห ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน ไป ไปวัดกันหน่อยพี่ ใครแน่ว่า ใคร
Your team has destroyed a turret.
เออเลเวลเท่ากันแล้ว ไป
Even the most noble of people can be turned into ash.
ไปช่วยกันตีหน่อย ไป ช่วยกันตีหน่อย ใครจะแน่ว่าใคร สองลงหนึ่งครับ
An enemy has been slain.
เออ ไป
Your team has destroyed a turret.
สองลงหนึ่ง เอ้ย มันหนีไปได้ แย่จริง
Killing spree.
มันก็ไม่เอา
Die, die, die!
ตังเลยเหรอ โอ้โห เอาตัวใหญ่ ไม่เป็นไรครับ ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ ไม่รู้ผมจะไหวไหมเนี่ย ลองล่อตัวใหญ่ดู ถ้ามันเกิน โอ้โห เกินกำลัง โอ้โห ไม่ไหวอะ
An enemy has been slain.
พอมันเปลี่ยนร่างนะฮะ
The more a flame is sealed away, the fiercer it burns.
อ่า มันก็ ตัวมันก็ใหญ่ขึ้น พลังก็เยอะขึ้น โอเคนะครับ เอ้มีข้ามกำแพงได้ด้วย โกงสุดๆฮะ ไอ้มึงทำอะไรอยู่เนี่ย ไป
Even the most noble of people can be turned into ash.
ปาล์มใหญ่เลย ตัวนี้มันคง เนี่ย ผู้เล่นตัวนี้น่าจะน่าจะรู้หลักแล้วนะฮะ มึงจะเอาไหมอ่า ถ้าเอาจะช่วย <coughs> โอ้โห คงไม่สู้ฮะ ว้าย ชิบหาย เอ้ย เออ เหี้ยเอ้ย แม่ง มา โดน โดน ดี
It burns.
เฮ้ย โอ้โห ตาย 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 เอาแล้วครับ กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน ไม่ไหวแล้ว แดง แดงเถือกแล้ว เฮ้ย อย่าโดนกูนะเว้ย โอ้โห ทัน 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 เอาแล้วครับ สิบ เจ็ดต่อแปดแล้วฮะ
Those who have nothing also have nothing to fear.
เราทิ้งห่างเลยฮะ เออ ตัวแทงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนๆหน่อยฮะ ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไปไปป้อมเรายังก็ยังไม่แตกนะ แตกไปได้บางส่วนนะ
The more a flame is sealed away,
ไปสมทบกับเพื่อนๆหน่อยนะครับ
the fiercer it burns.
ไหวไหมเนี่ย นี่ นี่ไป ไปช่วยกันอัดมันหน่อยฮะ ว้าวชิบหาย นี่ไป โอ้ยอะไรของมึงเนี่ย ถอยก่อนแล้วกัน นี่เอาโอเคนะครับแม่
Destroyed a turret.
ไป นี่ไอตัวหนึ่งมันหลุดเข้าไป
Once, I was a pitiful creature,
อยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยหาให้เจอหา ให้เจอ
crawling through the ashes. But now all of Rainbow Bay knows my name.
<coughs> โอ้โห damage เนี่ยเกมนี้ถึงดีเพราะอะไร ดีกว่าวีนี่เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้โห เออ
Have been slain.
โอ้โหดู ต้องรวมตัวฮะ
Let's team fight!
รวมตัวรวมตัว
Has been slain.
โอ้โหตัวนี้ จะเอา Dark Slayer อยู่ไหมเนี่ย เอาไม่อยู่ฮะ <coughs> โอ้โหโดนลุมกินโต๊ะเลยฮะ
The enemy. Retreat. Red Hawk. Let's team fight!
นี่ เอาละครับนี่อ่า แต่ผมต้องรอหน่อยนะฮะรอหน่อย มีการอภิมหาลุมนะฮะโอ้โหโอ้โหสองตัวมันจะสู้ได้เหรอ โอ้ยไอ้นี่ก็เป็นแท้งอีก ช่วยกันสิครับเนี่ย โอ้ ไปนะครับ
On the ladder of chaos, while others fall off.
ไปช่วยไปช่วยหน่อย
Rampage.
เออเอาอยู่เอาอยู่ รวมตัวดีกว่าพี่
Let's team fight!
ใช่ใช่ใช่
Die, die!
จะเอา เก็บเงินเยอะๆนะครับ โอ้โหนี่กระโดดข้ามกำแพงได้ด้วยโอ้โห สุดยอดเลยไป
Let's team fight!
ระวังนะครับเนี่ย
Even the most noble of people can be turned into ash.
เอาแล้วครับ นี่ พยายามซื้อไอเทมนะฮะประสิทธิภาพมันจะได้ดีนะฮะ โอ้โห ห้าตัวแล้วนะฮะ Attack Speed นะฮะ <coughs> โอเคนะครับ
Here we stand, head held high.
ไอ้เยี่ยงนี่โอเคแปดก่อนแปดก่อน เฮ้ย นี่ไป เอ้ย <coughs> ตายมึงตายชิบหาย เจ็ดศพละ มึงอะไรกันนักหนาเอานี่ไปกินเออไอ้อันนี้ไปกิน เอาละครับ ป้อมเละแล้วฮะ <laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอด มีแหลกๆหน่อยฮะ <coughs> เพราะว่าผมปรับกลางๆเนาะ แท็บเล็ตผมก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ เพราะว่าต่อไปก็คงจะ ซื้อ เขาเรียกว่าซื้อ อุปกรณ์ที่มันดีขึ้นนะฮะตอนนี้ผมก็มีอุปกรณ์ ที่กลางๆนะฮะไม่ใช่ สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ พอเล่นได้ฮะพอเล่นได้ continue นะฮะต้องรอแป๊บนึงอ่ะ แหลกๆหน่อยนะ
Come find me if you run into trouble.
โอเคนะครับแม่ ประเดิมตัวนี้เลยฮะผม โอเค โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับเกมนี้นะครับ Honor of King เนาะประเดิมตัวแรกด้วยอะไรครับ อ่าด้วยตัวอะไรนะ Fry Snack นะฮะไอตัว Carry ตัวนี้ แล้วก็สำหรับเกม Honor of King นะครับ เราจะไปหาดาวน์โหลดได้ที่ไหน สามารถไปหาดาวน์โหลดได้นอกเซิร์ฟนะนอก Google Play Store เนาะ อ่าได้ ได้รางวัลแล้ว <laughs> โอเคนะครับ อ่าเป็นยังไงบ้างพี่น้อง อ๋อได้รางวัลเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ เป็นยังไงฝากติดตามทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวใน คราวหน้านะครับแม่เดี๋ยวผมจะหา เขาเรียกว่าฮีโร่ตัวดีๆเนาะอ่ามาเล่นให้ดูในเกมที่มีชื่อว่า Honor of King เนาะผมจะเล่นเป็น playlist เลย จะเล่นให้ดูนะครับว่าสนุกยังไงไม่มีในไทยนะครับไม่ต้องไปดาวน์โหลด ใน Play Store ใน Google Play Store นะครับมันไม่มีนะฮะเพราะว่ายังไม่เข้าไทย แต่ตัวนี้ก็คือคือ อาร์ วี จี นี่แหละ นะครับก็สนุก สนุกมากนะครับแล้วก็ น่าเล่นมากครับไอฮีโร่อะไร skill อะไรหลากหลายฮะ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูฮีโร่นะ นะครับ เยอะฮะเยอะ มีซ้ำบ้างกับ อาร์ วี นะฮะ อันนี้คือฮีโร่ทั้งหมดนะฮะโอ้โห เยอะมาก ก็ไม่ต่างจาก อาร์ วี เท่าไหร่หรอกครับ ก็น่าเล่นแล้วก็มีอวตารในการ เขาเรียกว่าทำ เป็นฮีโร่โดยเฉพาะเลยฮีโร่แบบฉบับของตัวเองเนาะ นะครับก็สามารถไปเขาเรียกว่า create นะฮะดีไซน์ ที่จะเป็นฮีโร่ของตัวเองได้เลยนะครับ แต่ผมก็ขอเล่นฮีโร่ตัวปัจจุบันทั่วไปเลยดีกว่าครับ ก็ยังไงฝากทุกท่านนะครับ ที่ติดตามก็ ดู อ่าฝากดูคลิป Honor of King นะฮะ อ่าเป็น อาร์ วี จีนนะฮะ ก็สนุกนะครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในคลิปหน้านะว่าผมจะเล่นฮีโร่ตัวไหนสำหรับ Honor of King เนาะ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่แนะนำเกมนี้เลยเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ